สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้เราพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาอยู่ที่วงเวียนอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ เรามาชมบรรยากาศ ช่วง เจ็ดโมงกว่าๆจะแปดโมงนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ รถก็จะ ยาวเหยียดเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งรถเข้าทั้งรถออกนะคะ เราก็เลย หยิบบรรยากาศช่วงนี้มาให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันว่า สุรินทร์ช่วงเช้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ทุกซอยก็จะแน่นเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เรามาชมบรรยากาศกันนะคะ อันนี้เรายืนอยู่หน้า อนุสาวรีย์พ่อพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ เส้นทางที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นเส้นทางเข้าอำเภอปราสาทนะคะ รถเข้านะคะ แล้วก็จะมีรถเข้ามานะคะ รถเข้ามาเข้าเมืองนะคะ ก็จะเต็มไปด้วย รถเยอะนะคะ วันนี้ และวันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ ขาออกก็เยอะขาเข้าก็เยอะนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เก็บบรรยากาศ บนท้องถนนมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ก็คง เราขับรถมาส่งลูกมาทำงานก็ ขนาดซอยก็ยังแน่นเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เส้นนี้ไปก็จะไปโรงเรียน นะช่วงเด็ก ไปโรงเรียนนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะเพื่อน ชมบรรยากาศบนท้องถนนไปนะคะ ถ้าใครไม่มีธุระอะไรก็ ช่วง ประมาณเจ็ดนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาก็อย่าเพิ่งออกเดินทางนะคะเพื่อนๆก็รอให้ เลยแปดนาฬิกาไปก่อนนะคะรถก็จะซาลงเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีรถแน่นทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกนะคะ อันนี้เส้นทางมิตรภาพสองหนึ่งสี่ไปอำเภอปราสาท แล้วก็ออกไปนครราชสีมาไปช่องจอม นะคะ รถจะติดยาวนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นรถส่วนตัวนะคะเพื่อน นะคะ รถติดมากเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูความรถติดนะคะ ก็จากประมาณนี้ไปเลยนะคะ นู่นนะคะไปถึงหน้าค่ายเลยทีเดียว นะคะ เพราะว่าถนนข้างหน้า ก็จะซ่อมแซม ไม่รู้ยังไงนะคะซ่อมแซมยังไม่เสร็จสักทีนะคะเพื่อนๆ นะคะ ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะสุรินทร์เราก็ รถติดยาวยืดเลยนะคะเพื่อนซี เนี่ยนะคะ บรรยากาศรถติด ยาวเลยนะคะ เนี่ย แต่ดูขบวนนะคะ อันนั้นขบวนหัวนะคะเพื่อน อ้าวอ้าว เนี่ยนะคะอาจจะย้อนแสงบ้างนะคะ เนี่ยขบวนรถนะคะ ไอ้เส้นนี้เส้นขาออกนะคะเพื่อน ชมบรรยากาศนะคะรถติดนะคะวันนี้แน่นเลยนะคะ อันนี้ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นขาเข้าเมืองนะคะฝั่งนี้ขาออกขาออกยัง <coughs> ขอโทษนะคะ ขาออกยังจราจรก็ติดขัดอยู่นะคะ เพราะว่าข้างหน้าจะเป็นโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินแล้วก็โรงเรียนหนองโตงนะคะ ก็จะมีสองโรงเรียนนะคะหน้าค่าย ก็เป็นโรงเรียน วีรวัฒน์โยธินแล้วก็โรงเรียนหนองโตงนะคะเพื่อน เก็บภาพบรรยากาศรถติดมาให้ชมนะคะวันนี้ ดูรถติดไม่ต้องไปดูที่ไหนนะคะไปดูที่สุรินทร์เราก็ รถติดอื้อเหมือนกันนะคะเพื่อน เอฟ ซี บรรยากาศนะคะเก็บบรรยากาศช่วงเช้า มาให้ชมกันนะคะวันนี้ อันนี้รถขาเข้านะคะอันนี้ก็จะจะอ้อมไป ตลาดนะคะเส้นนี้นะคะ ก็ไปถนนสองสองหกได้นะคะเพื่อน รถแน่นทั้งขาเข้าขาออกเลยนะคะ ยาวพืดเลย ก็เลย อัปเดตสถานการณ์ให้กับ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกได้ชมกันนะคะ สุรินทร์ไม่แพ้กรุงเทพมหานครนะคะ เรื่องรถติดช่วงเช้านะคะ ก็จะมีติดช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ ก็ประมาณ สามโมง ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็จะมีรถติดนะคะ แต่ช่วงเช้าจะติดเยอะกว่านะคะเพื่อน ยาวมากเลยค่ะเพื่อน เอฟ ซี ยาวถึงนู่นเลย ถึงหน้าค่ายเลยนะ เรายืนอยู่ตรงหน้าอนุสาวรีย์พญาพ่อพญาสุรินทร์ภักดี นะคะ นี้เราเดียวกับพ่อพญาสุรินทร์ภักดีนะคะ เราอยู่หน้าพ่อเมืองเรานะคะ คนก็มาสักการะบูชานะคะ มาขอพรพ่อเมือง วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ รถบนท้องถนนนะคะเพื่อนๆในสุรินทร์ของเรานะคะ ก็อยากฝากบอกเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวนี้เราก็เปิด ช่องทางเพจตะวันรัศมีไว้แล้วนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ติดตามทางเพจของเรานะคะ ก็มีเพจมี TikTok นะคะเพื่อนๆ ฝากติดตาม สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่ เป็นกำลังใจ ให้กับช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมาทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้ก็ถึงเวลาสมควรนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิป ชมท้องถนนในวันนี้คงจะพอ ให้ความบันเทิงและก็สำราญให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เข้ามาชมคลิปของเราแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ แล้วขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิป รถติดในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ